ให้ดีๆก็แล้วกันนะครับ
สวดมนต์ความเพียร ครั้งที่ เก้าสิบสี่ วันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง ปี หกเก้า
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไป ขณะเดียวกันค่ะตัวแทนจากโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอ ลอ นะคะ คือไอ ลอ บอกแบบนี้นะคะ
บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง ปี หกเก้า ข้าพเจ้านายสาธิตขอเปล่งวาจาสาธยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้มีของวิชา จินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้ข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
ไทยเอาไว้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน
สวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกาวิสุอคตาสุเทวตาสัตมังวิลาสาสุนันตุสมโมทัง สาคิกาเมจารุเปกิริสีกระเถนะคาริขยแมนิติปิระเตคาเมตลุวนะขันเทแกมุเขเตภุมาตยันตุเอวา ชาถารวิสเมยคปนาคาทิทัสสะติเกยังมุโรจนาสาธโมเวสนันตุธรรมโสนกาโลยวัฏตาธรรมโสนกาโลยวัฏตาธรรมโสนกาโลยวัฏตา สวด นมัสการคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโลสัตเถริคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสวัจนะโสมิตุตปทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสวัจนะโสมิตุตปทา นัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสวัจนะโสมิตุตปทา บทสวดมหากุณิโกนาโถกิกายคาถา มหาการุณิโกโถทายสัพพานินังปูเรปรวะปนิสภาปโตสัพพนัง เอเตนะสวัจนะมโหตุสุภทวามหากุณิโกโถหิตายสัพพานินังปูเรตวาปนิสภาปโตสัพพนังเอเตนะสวัจนะมโหตุสุภทวามหากุณิโกนาโถสุขายสัพพานินังปูเรตวาปนิสภาปโตสัพพนัง เอเตนะสวัจนะมโหตุสัพพุปทวา
รอเคลียร์
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกสมัยาภควาสักเกสุหรติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมตาภิกขุสนะสัทเทง ปัจจเมตหิภิกขุสเตหิสเพรวะอาหารติเทสัทถิจโลกธาตุหิเทวตายปุยะสันวิตาหติ ภควตังทัตยาปุขจัก อาตโขจุนัง สุทธาสกายกานังเทวนังโหสียังโคภควาสักกิสุหรติกเปรวัตุสมิงมหาวเนมตาภิกขุสนะสัทเทงปัจจเมตหิ ภิกขุสเตหิสเพรวะอาหารติหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตายปุยะสันวิตาหติภควตัง
ว่า มาจากการโกงเลือกตั้งแล้วก็ใส่หน้ายิ้มเอาไว้นะคะแต่ก็ไม่มีการ
พระจันทร์สหจายนนไม่ได้ปิยนะภควาเตนุปัสสังกมยมะอุสังภิกขวา
ตัวเองด้วยค่ะบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อนะจ๊ะ
ภควโตสติเกปจถาปุญญปติอาโหตายเทวตาวะเสยถาปิมานะพระวาปุโสมิตังภาว ภาษาระยะภาษาริตังวาภาวะสัมมิจวะเอวะภาวะสุตุสุ อัตตาหิตาภควโตปโรโตปะหังสุอาโหตาเทวตาภควตังอภิวาเทกวาเตมันตังทุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสีเกมภาสิ มหาสมโยวัฏสมิงเทวกายาสมคตาอังพุทธมหาอิมังธรรมสมยังทิตาเวภาสิงติอาโหปราเทวตาภควโตสีเกภาสิ ตาละ ภิกขโวสมันหังจุตา อัตโนอุชุสามกสุสารติวะอนิจจานิคาหินตวะ อินทานิยานิสหตุมาริตาติ อตโขปราเทวตาวะโตสีเกภาสีเกวะหิระ เชวาปคีลังอิน ตะขีเราหจเมชาเจตนันติสุภามิลาตคุมตากันตาสุรติ ขณะขอปราเทวตาวโตเสนิเกมาสิ เยกิจิพุทธาสันนคตาเสนตกมันติปายภูมิมหังเทหังเทวกายังปริโปสันติ ขณะขอพระกวาภิกขุมันเตสยโปยนะภิกขเวทะสุโลกทาเทวตาสันติมิตาหติ สถาคตังทัศนายพุทธันจะ เยปิเตภิกขเวเหโสติตมะทนังหรโตสมาสมุทธาเตสัมปิภควตานังอิตปรมายะเทวตาสันติปิตาเหสุงเสยถาปิมยังอิตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัตตนังหรโตสมาสมุทธาเตสัมปิภควตังนังอิปรมายะเทวตาสันติปิตา วิสันติเสยที่สาปิมยหังอิตาหิอติกิสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตยสมิภิกขเวเทวยนังนามานิกิตยสมิภิกขเวเทวยนังนามิตังโสนาสาทุกขมรสิอโรธาปัสสามิติเอวะพันติโกเตภุวโตปจสุงโตเอตทะโวจะ กิโล กามกัสสามิยธรรมมาทัสสตายสิตากิเลปะหังปฏิสตาตมหิตาปุถุสามิเสนันโนมัสสามิสมิโนโอทารมัสสาสุทธาวิปัสสามิลาปินโยปัสเตยตวาวเนกับเทเวตโตมยถาสมเกสนเตเทวกายาภิกตาวิจาระวิโก เตมะกลุงสุรวะสานังเตมุสุนะมัตุสาตมะสังปะเกมะขงสังสังสลิสังเกมะสัง มนุสานะมะสัมสงอาปะเกมะขงที่สาตปะพะทังปะตะปะเมเทวะคิดวะสุมา ตโตมยถาสมเกสนเต เทวกายาภิกตาวิจาระวิโก เยวหังกิริสเมกิโลมโสสาวิยขาคุมากุตุปะอิมุตติโต วรวันโตสสีโนมรมนาภิกขุมุขนังสมิติวนัง สหสามิ หิมะตายะขานันวยิโนอิมันโตยุปโตวะโตสมานะ ภิกขุมุขนังสมิติวนังสาตาคิราอิสหยะขานันวยิโนอิมันโต ยุมันโตวะโตสสีโนมนาภิกขุมุขนังสมิติวนัง วิยเตโสสายะขานันวยิโนอิมันโตยุมันโตวะมันโตสสีโนมนาภิกขุมุขนังสมิติวนัง เวสามิตามิสายะขานันวยิโนอิมันโตยุมันโตวะมันโตสสีโนมนาภิกขุมุขนังสมิติวนัง คุมิโลราชิโกวิบุรัสสนิเวสนังปยนังสังจานังปจิตปัสติกุปิโลราชิโกสวะคตมิติวนา วิรุมัจจติสังราชาทัตโถภาษาตตินะหัมทักนังพิเวสราชาอิโส ปุตตเปสาวะโบอินทปลาอิมุตุมโตวนะมันโตยสิโนมวนาปิกมุขนังติวนาทักขินันจาติสังราชาวุโถตปัสสาตติจักปทานังวัติมหาราชา ยสโสปุตตเปสาวะโบอินทปลาอิมุติมันโตวนะโต ยสิโนมวนาปิกมุขนังสมิติวนา ปัจฉิมัญจาติสังราชา วิรูปโขปัสสาตินาคานันนิปิติมหาราชาเอโสพุทธเปสัมภโบอินทปลาอิมุตุมโต วนะมันโตยสิโนมวนาปิกมุขนังติวนาอุตตรจาติสัง ราชาโลตปัสสาติกุมัยคานันทิปิมหาราชา ยสโสพุทธเปสัมภโบอินทปลาอิมุตุมโต วนะมันโตสสิโนมนา ปุรมัติสังนัสโถทักขิเนนะวิโลกุปโชเวนะ วิรูปโขกุโรตรังสัจเจริญมหาราชาตมันตาวิสาธรรมนันทังสุวรรณกริตเวเตสัมยรสาคังวุจรถามายากุลพิโกวิโตสาจามุตโตปเกสุตะกินข้าลุเจะ ปาราโสปจะเทวสุโตเมริจิตาสนุชกันโพโตราชาสมุตโก กาโคมันเจตโขเทวะติมรุสุราสาเอเตยาตโนคณะปา สหราชพิจารนามาพิกมุมินาสติวนังพระคูนภาษานาคาวินราสกาธรรมสัตราคุปยาคานาวิ ยามุนาหตาจะโคนาคาจเลรามโนนคโคสุภาสติวนัง เยนะคราเสหรสานันติปาทิจาวิสุจิโขวิหายสาเตมนุปตาเตระสุชนนาดิสนมัง อภิจันตทานาคานามาสิตุปนโตเกมังสิพุทโธสันหิมัชิมยันตานาคาสุปนาสัมกุพุทธังชิตาวินะ สมุทังสุราสตาปรวัตเตอิทิมันโตตสิโนกรังชามิสมาอาตุลาดวินาสาวิปจิตจิระปหานาโตนมุจิสาสาตาเวรุตนังสเปโรนมคาสานายิปริกทัง โมภุกโมนะมงมุตตันติปันเตปิกุนังสมิติวนัง อาโปเทวาปริวิจเตโชวโยทขมงวรุณาวรุณาเทวาสโมยสาสหเมตตากุณกายะภูมิตมลา อาคูยสิโนเทเทสกายตเปนะนมจิโนเอมโตชิมโต วนะมันโตสัจจินมนาพิกมุหันติวนังเวนทุเทวาสริจาสมาจุเวนมาปริสุนิสาเทวาจุมหุรกิตาสุรสุริสาเทวาจุมหุรกิตา ปุริ ปุรกิตวาคุมตลากาวสุนวัจโจตโกปะคะปุริโทเทชากายตเปนะนมจิโน อิทิมันโตชิมันโตวมันโตสิโมโน วนะมนาภิกมุหันติวนัง อาราโคตาภูเทวาจัตมัคคิสาริ วิวาลิตกาจุลาชาจุมาภุพันไปสโนวนุนาสาธรรมจาอาจุตาชนิกาสุรยะอาคูอาคูโสมเนสิโนเทเทชากายเตนะมิโยอิทิมันโตชิมันโตวมันโตสัจโนวนาภิกมุหันติวนัง สมานามัสมนามนุสานัมสุจมาคิทามสุกาคูมนุสกาคูนโยเทวาย จารุหิวาสิโนปลาขาปลาขาอาคูเทวายสิโนเทเทชากายเตนะมิโย อิทิมันโตชิมันโตวมันโตสัจโนวนาภิกมุหันติวนังสุกาลุมหารุณาอาคูปนาสาธาโอเรหะปะโมขาอาคูเทวจักขนาสนมตหลักจามิสกายสโนจะได้อาคูจมุสา วิวัติเทเทชากายตเปนะมิโน อิทิมันโตชิมันโตวมันโตยสิโนมนา ภิกมุหันติวนังสิมิสาชิตายามากันตกายสิโนตพิจารานามาเสถาตุมิอาสวา นิมมรติโนอคูสกุปรานิมิตาเทเทชากายตเปนะมิโน อิทิมันโตชิมันโตวมันโตสัจโนมนา ภิกมุหันติวนัง เทเตเนวะ กายาตเปนะมานิโนอามายุหันสุเยจเต ชาติยาสหุวุตติมกินะโอติมนาสวังทะยโนนะดัง จันทวะอิสตาสังสุปมาปรวโตจัตุตาทิปโตสา สันนังคุมโลติโสจาสุมฆาสมิติวนังสหัตมุโลกาลมหาพรมทิตติอุปปันโนชุนโตพิจมังกายโยสิโต ละเทสายชลาคูปเจกวัติโน เตสัจจมัตโตอาคาหาริมริโตเจสัพเพพินิเตเตเว เทเวสามะเกมัสเสนาภิกมิปัสสากานังสมาธิยาเอถะ คาถาปนัตถาเลนะพนุตุตัวปนัมปาสมันตาปริวาริชา มาโบวิชาคุยนังติตธรรมเจโนนังยังเป็นสีปานินาตารมหาจัสลังกตวะนะเพระมยถาวุสุโกมิโคระยันโตสมิจุโกตระติ สังกุโทสยังวเสตจะสังกัญญาวะกินวันตุมาตุมุถาสมเกสนเต มรเสนาพิกตาเทวยถาวิโบ เตจะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาเหปกรรมุริสาอุปิสิวงสเปวิสังขมาวิยาลิตา ยสติโนโมทิสัมพุทธิสาวกเตชเนสุตติบทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตสารัตนตยธรรมิกาเต ชะประสิทธิปสีเทวา นารายปรเมสุราจุติพมมาจันชาตกตุโลกาปิรหกาสมุทธาปุตุคังคาจะ สัพ พมมชัยยะสิทธิพนตุเตชยชยธรณีธรณีอุตติอุตตินทินทิชยทยาโครตลนิสัยนิไลสัยเสนาเมรุปนนพลนรชีชยยะคัมภีรโสปีนาเคนทนาหิปิศาจปุตากาลิ ชยยะพุนิมิตาโลกีชยยะสิงคีสุกาธานมุขชาชยยะวรุณมุขสาตราชยจัมปา ทินาคากุลคันตกยะคตุคนนตุลงสุขรบุชงติหัมปยติปา ชยะวรุณมุขยาตราชิตติสเสนาลี ปุ ปุณสุทธินรดีชยสุขาสุขาชีวิชยธนี ธรณีตะเลสถานชายาทยะธรณีสาธิตาทยะมังคลาสยาภวะเค ทยะยะมุยักเขชยะรักเสสุรภุกเตชา ชยะยะภมเมนทัคนาทยะราชายะไสทยะทยะปรวิงสัพพังชยะยะหาตาปเจพุสาวัง นิทยะมเหสุโรเรนเทวาทยะยะ พมมาสุรักโขนะชยะนะโควิโรนโควิรุปโควจนิมาลวิอินโทจวเตวเตโยจะคุม เวโรวันนุโนปิอัคคีวายโยจะปัจุนโหกุมารโรทัตโก อาถารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสัพพา ชัยยะรามโมภ วันตุเตชยธัมโมจะสังโฆ จะทัสสปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะ ชยโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโตปะระโยโคเสนโพธิมเคปโมริตาทยะ ตถาพมคนาเมสิโนชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโตปะระโย อุโคตยังโพธิมเคปโมริตา ชยตถาอินทคนาเมสิโนชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโตปะระโยโคเสนโพธิมเคปโมริตาทยะตถา เทวคนาเมสิโนชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโตปะระโยโคเสนโพธิมเคปโมริตาทยะ ตถาสุปนคนาเมสิโนชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโต ปะระโยโคสยังโพธิมเคปโมริตา
กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับพรรคภูมิใจไทยนะ
ชยตถานะคนาเมสิโน ชยโยปิพุทธาสิริมโตยังมัสสะปิมโตปะระโยอุโคสยังโพธิมเคปโมริตาทยะตถาพมคนาเมสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนัทวัฒโนเอวังตวังพิโยหิชยสุชัยมังคะเลปาทิปลังเคสีเสปริโภคะเตอภิเสเกสัพพุทธานังหปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขโนสมุตโตจะสุยิถังพมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง กัมมังปานิจีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานัตพันเตปทักขิเนเอเตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโคทาสหทัพเพยติปิสุนันตุปโตยติวาสมิงฐานเนทกิตาอิคายุกาสตาโหตุสุกิตาโหตุทุกขโหตุ สัพพทาลคตาสัพพทนังยขันตุ ชินาสาธนังยากจิปปทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลวะสันตุวสังวสาวราคาโลกาจุปัทวานวานันตุสัพพทาชายาสุมายุตสังหตุยถาระหัง บทสวดธรรมยมสุตตังเอวเมสุตังมยังภควาสวัตถิยังวิหารติกปิเชตวเนอนาคปัสสะอาลเมตตระโคภควาภิกขุมันตสิ ภิกขโวติพันเตติเตภิกขุวโตตุงวาอิโตโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคานัง อนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสารตุธรรมเทศตาธรรมนิยมตาสเพตังคาลาทุอนิจติ ตังอาถาคโตวิสัมพุติปิสเมเตอสัมพุติตวาวิสเมตวา อติกติเทสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิภารติพจติตนิกโรติสเพสังขารานิยติ อุปทาวาภิกขเว
นะอ้าวคุณชดายังพูดต่อด้วยว่า
ตถาคตานังนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุติปิสเมติอปัสสัมพุติตวาพิสเมตวา อจิคติเทเตติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวาติวิภัชติตุนิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปทาวาตถาคตัง
ส่วนอีกพรรคหนึ่งก็น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะ
ทิตาวาสาธาตุธรรมเทตตาธรรมนิยมตาสเพธรรมานัตติตังตถาคโต อภิสัมพุติปิสมติอภิสัมพุติตวาภิสเมตวาติคเตเทติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวัติวิปัสติตเนกโรติสเพธรรมานัตติ อิทมวจะภวาตามนาเตภิกขุวโตปังกังพิจารณติ บทสวดธรรมะ บทสวดภัทเทกรัตถาอตีตังนานเวยนะปฏิเกคตังบุคคลไม่ควรตั้งคิดถึงสิ่งล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ควรสิ่งที่มาถึงยะถาติตังเมนตังอปาตจานะหตังสิ่งไปอดีตก็แล้วแล้วสิ่งไปอนาคตยังไม่มาปัจจุบันตโยธรรมังนัสสะวิปัสสิเสและสัง อุปปังตังพิธานุปโลเย ผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเช่นนั้นอยู่แจ้งไม่ค่อยขนแขนข้อมูลการยันนั้นไว้อาเชวกิจารามาตังปังโกชัญญามุนังสเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายพรุ่งนี้นะหิโนสังราเทนะมหาเสนามัจจุนาเพราะการเพียรต่อมัจจุราชซึ่งเป็นมาไม่ยุติสำหรับเราเอวังวิหารตปิงโหรติมณิตังตังเวปเตขรกติสันตุยคเตมุนิติ มุนีผู้สงบยังกล่าวเรียกผู้มีความเพียรเช่นนั้นไม่กี่ครั้งทั้งวันทั้งคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเพราะเกิดเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่เป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารหรือไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตาชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งรัสสังมริยามริตพัง เราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิจตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะโคทิจสังเวยยังกายโยอจลังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานเปตปยานุคัตปัสจวิยาสตุยุโทไม่เสร็จแล้ว อธิเสรติจานนทัพปฏิพิงแผ่นดิน
คุณอนุทินเดินทางเข้าร่วม
กลิงขลังอยู่ว่าประดุจน้ำมันท่อนไฟและท่อนฟืน
หารือสำคัญ
นิรัตถังหาประโยชน์มิได้นิจจาวัสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทา อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
เข้าใจ
อุปัชชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไประงับสังขาร
ควรระวังต่าง เพราะต้องป้องกัน
ทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ร้องเรียนในอนาคต
สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลาย
แนวทางการทำงานใน
ทั้งปวงกำลังตายอยู่
ราษฎร
มะลิงสูจะมะลิสเลที่ตายแล้วกำลังจะตาย
พร้อม
ตเถวหังมะลิสามิแล้วก็จะตายแค่นั้นเหมือนกันนัตถิเมเอสังสารโย
ประชาชน
ความสงสัยในความตายนี้ไม่มีแก่เราเลย
จะได้
บทสวดเมตตายังกิติยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิ
หลังจากที่มี
พระติหิกตังปุญญาโนโมทันตุสุรันตุปโตยเทวาสมิงฐานเนอทักกิตาหิกายุกาตตาโหตุสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุมาตาปิตาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุ
ก็เนื่องจากว่ามี
สัพเพยติกาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุสัพเพยติกาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุ
การ
สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพปิตาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุ
ทางการเมือง
สัพเพอาจาริยปัญญาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุสัพเพทักขตาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุสัพเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขังมุจตุสัพเพ
ก็พูดในที่
สามตินาสมิจตุบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันมายติภควานะโมโพธิสัตโตคันมายติภควา นะโมโพธิสัตโตคันมายติภควา บทสวดปฏินคาถายาเทวตาสันติวิหารสุมิตุเปคะเลโพธิคะเลแต่เถง
สส
ตาธรรมทานเนนะพตุ
ร้อยเก้าสิบ
ภูชิตาโสติงกโลเตวิหารทะเลเถระนมัชฌานวกาจวิกวตาลมิกธนบดิบสกา
สสบัญชี
คามาจเทสานิขมาจิอิสระสัมมานัพุตาสุกิตามุตุเตชลาพุทธาจะปิตาภวาตังเสชตาปโบตป
จากสสเดิมแล้ว
ติกานิญานิกธรรมวรังปฏิจเต
ส่วนจำนวน
สัพเพปิทุกตะกโลตุสัพพยัง
ที่เพิ่มขึ้นจากสาม
สัตตุยุนังสันธโมธรรมตราจะบุคลาสังโฆของตุสมโควะทายะชัยตายะจาเมระกตุสันธโมสัพเพปิสัมปจาริโนวุฒิงสัพพมเนยมัตตเมอวิทิเต
ที่มี
ปัตนาโหตุสัพเพปิ
ร่วมกัน
ปานิโนพุทธศาสเนหัต
อาสา
สัมมาทารังภเวช
ที่ยังเป็นหนึ่งในแคนดิเดตด้วยแล้วก็ยังมี
ภเวชันโตทาริกเรตุวสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสามิทาเนตุเมทนิงมาตาปิตาจารจนะคัน
ความเชื่อมั่นและ
นิจังละคันติ
พรรคค่ะ
ปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังละหันตุสัพพทา
ถือเป็นโอกาสที่ดีในการทำหน้าที่
เทวตาโยนกถาทุกขปตานุทุกขาพยปตานิพยาโสกปตานิโสกา
ให้
โหตุสัพพิปานิโนเอตาวตาอมิสัมปตังวิสัพพทังสัพเพเทวามุนตุ
พัฒนาประเทศนะคะ ก็ย้ำว่า
สัพพปฏิริยาทานังตุสัทธายะสีลังนุตปทาภาวนาวิริตังโหตุขันตุเทวตาคตาสมังคลังคาถาโหตุสมังสมังคลังแล้วตุสัพพเทวตา สัพพ พุทธานุภาเวนะโสถิอุตุเนตรังโหตุสัพพังสุมังคลังแล้วตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถิอุตุเนตรังโหตุสัพพังสุมังคลังแล้วตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถิอุตุเนตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันตพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโสสัพเพพุทธาพระปตาปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกันพลังหันตานันตยะละขังปนิตปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาชีพชอบธรรมความไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพ
อยากผิวสวยดู
แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งเลยได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
มุ่งมั่นพัฒนา K-Beauty Innovation